อธิบายด้วยดิ อธิบายการทำกับข้าวหน่อยดิ
ไม่เอา
เฮ้ยอะไรนะ อธิบายนะแบบหมึกแดงอ่ะอธิบายต้องใส่อะไรมั่งความตั้งใจของเราเป็นยังไงรสชาติต้องเป็นยังไงอธิบายหน่อย
รสชาติต้องอร่อยดิ
เออ เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า ผัดไข่ ใส่แตงใช่ป่ะใช่
ยากไหมการทำยากไหม
ง่าย
เออ ลองชิมดิลองชิมชิม
ๆกินไม่ทันแล้ว
เข้าไปล้างแล้ว ล้างชามล้างชาม ว่าครัวหัวเห็ด
เออล้างเลยเดี๋ยว
เอ้ยไม่ล้างไม่ได้มามาอธิบายให้ให้ผู้ชมฟังก่อน เร็ว
อธิบาย
เอาไข่เอาไข่มาโชว์ด้วยเร็ว เอาไข่มาโชว์หน่อยว่าทำยังไงกว่าจะได้มานี่ยากลำบากแค่ไหน
นี่ซ้อนเลยอยู่ข้างล่างเก็บไว้
มาแล้วครับ
ปลาทูขนองปลาทูขนอง
มีอะไรบ้างกับข้าววันนี้
มีปลาราดพริก
โชว์ด้วยโชว์ด้วย หมึกดองหมึกดอง
แบบ ไม่เอาเนี่ยอันนี้จับมาจากในนี้เลยนะ
อ๋อมันเช้ามืดเปลี่ยนผ้าขาวม้าลงไป ปะทูปะทูขนอง ไอสมุดสอนคอน
ถุงมันใหญ่ไป
อ่ามีอะไรบ้างไม่แนะนำเลยกับข้าว
แล้วก็ แล้วก็มีนี่ผัดถั่วงอก มีพะโล้ แล้วก็มี
พระโดดกำแพง
แล้วก็มีนี่เมนูเด็ดเมนูเด็ด
เมนูเด็ดชี้ชี้ที่อันไหนอันไหนเมนูเด็ดอะ
นี่ เมนูเด็ด
อ๋อ
นี่เลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นของนู่น ใช่ใช่
โรนัลโรนัล
ใช่โฮ
<laughs>